สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ นี่ครับ พี่ชายครับ ทีมงานโคกสี เสี่ยดำครับนี่ครับรถไมโครอยู่นะครับ อาร์ ที เอส เค ร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ เคยไปตักดินให้ ให้ผมอยู่สารคามนะครับ ก็เลยรู้จักกันนะครับ กับพี่ชาย พร้อมทีมงานครับ นี่ตักลูกรังครับทำถนน ลูกรังทำถนน ไอ้ดิน ดินแถวนี้นี่เป็นลูกรังไหมครับลูกรังดำหน้านี่มือแตกแล้วตอนนี้ เบิ่งมุมกว้างครับ วิ่งลูกรังไปทำถนนไอ้ตรงที่ผมไปเคลียร์ลิงขุดตอให้พี่ชายนะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นดิน ขุดลงไปประมาณห้าสิบเซนก็พอหินแล้วครับนี่โอ้อย่างงามเลยครับ รถมีด้วยกันห้าคันครับ คันหนึ่งน่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ เหลือวิ่งอยู่สี่คัน หกโมง หกโมงเย็นครับตอนนี้นะครับ ก็นี่แหละครับเพิ่นติดงานประมาณนี้พี่ชายเพิ่นก็เลยเอิ้นน้องชายมาช่วยก็เลยเอิ้นผมมาอ่าเฮ็ดงานช่วยนะครับ พวกในเรื่องงานขุดลอกขุดหนองนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่ชายเป็นอย่างสูงครับนี่ น่ารักมากๆครับเจอกันเจอเดียวฮักกันบานรู้จักกันมาโดนนะครับ เพิ่งรู้จักกันยังไม่ถึงปีมั้งครับ ปีเนี่ยครับน่าจะประมาณปีเนี่ยครับ ปีหนึ่งนะครับกับพี่ชายกับน้องชายนะครับ แต่ว่านิสัยดีครับ เป็นคนบ่ค่อยเว้าคือกันครับ ดีใจครับดีใจที่ได้รู้จักกับเพิ่นนะครับ สายงานกว้างขวางออกไปอีกนะครับ ปีหน้าเพิ่นว่าเตรียมตัวเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวได้รับงานไว้ท่าได้หลายเลยครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับ ครับเร็วคือเขาเจ้าว่าแต่เนาะรถมาที่นี่จับจับ เหมาทำถนนเลยครับ ยาวจักเมตรวะ ห้าร้อยเมตร <laughs> ประมาณห้าร้อยเมตร ไปขุดตอให้เพิ่นประมาณสิบกว่าตอ <laughs> มีแต่ตอใหญ่ตอยูคาครับ ทีแรกพี่หอยใจออกเดะพี่หอย เอาไปเอามาสู้ไก่ครับ ดินก็จั่งซี้ล่ะครับเนี่ย หินเป็นดินเป็นหินลูกรังหมดเลยแถวนี้ อ่าวนี้นะครับ ประมาณระยะคลุมประมาณเกือบสิบโลอะครับ เป็น เป็นหินลูกรังหมดเลยนะครับ ครอบคลุมสิบตารางกิโลเมตรเลยล่ะครับ แถวแถวมื้ออื่นว่าสิเอารถดำมาแล่นนำเพิ่นอยู่ แล่นไปลงปากซอยนี่ครับ ปากทางนี่ ประมาณห้า ไปกลับสิบกิโล ประมาณห้ากิโลไปกลับสิบกิโลครับ ไคกว่านอนเฝ้าพี่หอยอยู่ซื่อซื่อ <laughs> นะครับ เอารถดำมาแล่นนำลูกพี่ บ่ได้ตื่มกัน ไม่ไกลครับ ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้ากิโล กับสิบ่ถึง บ่ถึงยี่สิบห้ากิโลดอก ประมาณยี่สิบกิโลครับ บ่ทันได้วัดกิโลเบิ่งอยู่ ขับรถไม่ถึงสิบห้านาทีครับ มาฮอดบ้านพี่ชาย จากบ้านผมมานะครับ ไอ้ข้างหน้าจะเป็นดินนะครับ ข้างหน้า เกาดินออก เอาลูกรังอยู่ชั้นลึกลงไปประมาณห้าสิบเซนครับ ลูกรัง สวยสวยเลยมันเป็นดิน บ่แม่นดินเหนียวแหมครับ มันเป็นดิน ดินร่วน ดินทราย ดินทรายปนเหนียวนิดนิด แต่ว่าเป็น เป็นดินเหลืองนะครับ เอาไปใส่เรือนนี่แจ๋วเลยนี่ อือฮึ เนี่ย ดินมันสิเป็นดินเหลืองเหลืองนี่ครับ เป็นแกรนด์แคนยอน เป็นแลนด์มาร์กหม้องใหม่อีกแล้ว <laughs> จะได้ปรับนาเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เฮ็ดนาจั่งใดนี่ เดี๋ยวเราไป ซูมเข้าไปข้างใน เห็นงามดีครับ ฝนตกใส่ จัก สามฝนก็เหลือแต่หินแล้วนี่ครับ แต่ว่าหินลูกรังแถวนี้ มันสิบ่คือจั่งอยู่แถวกันทรลักษ์ ครับ บ่อที่ อ่า พวกผมเคยไปซื้อบ่อยบ่อยนะครับ บ่อนั้นจะเป็น จะเป็นเกาเอา เกาเอานำแม่มันเลยครับ อันนั้นก็ แล้วมันสิมีผสมกับ อ่า หิน เขาเอิ้นหินหยัง หินกรวด มันสิเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม ตัวนั้น ลูกรังคนละแบบ แต่ว่าก็ ถามว่าตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็น มันบ่ มันบ่เป็น บ่เป็นก้อน บ่เป็นแม่นะครับ บ่เป็นแม่รัง บ่มี บ่ค่อยมีแม่ จะเป็น มีแต่ลูกรังของแท้ <laughs> ก็ขุดลึกลงไปอีกก็เป็นดินเหนียวนะครับ สิมีดินเหนียวปน มีดิน ดินเหนียวปนนำ อ้าว ลืมนับตักตัวนี้ ก็ใส่ประมาณสี่คิวนะครับ วิ่ง เหมาด้วยกันทุกคันเลยครับ เหมารถดำก็เหมา แมคโครก็เหมา เมื่อวานเอา เอาดินใส่ เมื่อวานเอาดิน เอาดินใส่ถนนนะครับ มื้อนี้เอาลูกรังไปโปะหน้าครับ ป๊าด ย่างก็เร็วว่ะ แรงแท้ว่ะ ที่จริงจะเป็นคนตักอีกคนหนึ่งนะครับ พี่ พี่ชายเป็น เป็นพี่ชายของพี่ดำนะครับ เป็นพี่ชายของเสี่ยดำ วันนี้ลูกพี่ลงมือเองเลย เดี๋ยวมื้อแลงเสร็จน่าจะมีปาร์ตี้กันครับ พูดคุยเสวนาเรื่องงานอีกนะครับ พี่ชายบอก มีงานอีกหม่องหนึ่งให้ไปขุดคลองให้คือเก่านะครับ อยู่แถวๆนี้แหละครับ อยู่แถวๆนี้แหละมาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เจอลูกลังอีกแล้วเจ้าลูกพี่หอย <laughs> นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ พร้อมด้วยทีมงานพี่ชายเสี่ยดำนะครับ ทีมงานโคกสีครับนะครับอ่าก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ